สำเร็จก็ตื่นเต้นดีล่ะ ถึงมาแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้ามาเจอกันกับอีหลาตอนเที่ยงเที่ยงจ้า ลูกสาวหลาผ้าเลาะจ้ามาทักทายตอนเที่ยงเนาะ มาซิดเบ็ดกันจ้าพี่น้อง มื้อเช้าลงยามอีหลงจ้ายามบ่ได้ บ่ได้จ้าบ่มา อันนี้ตอนเช้าที่ลาลงยามอีหลงจ้าลงแต่เช้าบัวมันบานก็เลยพามาชมวิวก่อนจ้ะ ก่อนลงไปยามอีหลงเนาะ บัวแดงกำลังบานเลยจ้ะทะเลบัวแดง
เอ้าเจ้าคือบ่ปากอีแม่
<laughs> ได้อีหลีพี่น้องกูน่ะ แม่อีหลาได้แล้ว กินบ่ปากติ
ปากเด้อ
เออ
หาถุงก่อนบัดนี้
<laughs> มามื้อนี้ลงมาซิดปากกาจ้าพี่น้อง หรือว่าปลาเอ้ยปลาหมอยังบุอีหลาก็บอกว่าถือปลาหมอตีนสร้างหรือปลาหมอถ้าอันสร้างเหยียบบุ อีหลาเริ่มสับสนกันละ ซิดเบ็ดกันจ้า
คือบ่ได้ยิน
<laughs> พี่น้องพี่น้องขึ้นมาแล้ว ยังมาทันเตรียมถุงคือกันเขาเลยสิไปก่อน เดี๋ยว โอ้ยเพื่อสิกัน นี่เขาได้เขาเลยสิหนีฟ้าก่อนเป่าขึ้นเป่าขึ้นชัด
ยำกันจะตก
โอ้ใส่ถุงมือแล้วก็บอลนี่
อัดโอ้
โอ้ยขึ้นมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ใส่เหยื่อกุ้งจ้าตกปากกาใส่เหยื่อกุ้งนะพี่น้องเนาะ โอ้ยน่ะตัวน้อยอันนี้ นั่นนั่น นั่นขึ้นมาแล้ว
เป็นมันรอกินนะ ตัวนึงคุณ มาดิ ไปกับ ไป มาจากเป็นมัน
ฟองหันกันนั่น โอ้ย
มันล่มเขาฟ้าบัวแล้วมันอยู่ ลงมาไหน
ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วได้แล้ว ผมสั่น
เคย บ่เปลี่ยนให้สิบ่กินสิบ่
ดึงกุ้งไปแล้วว่าไง
อืม
หัวกับหางหายเลย มาไหมมาไหมเอานับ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 
สิได้จกกุ้งใหม่ขึ้น เอากินตั้งซะเหลือน้อยๆ อืม
โอ้ยโอ้ย
เที่ยวค่อยไปเที่ยวมา
โอ้ยเป็นอีหยังกัน
ตื่นเร็วเลย
ตื่นเต้นนะ ดันขึ้นมาปั๊บนี่หันใจห้องวาบห้องวาบลงหน่อย นี่ค่ะนี่แหละ เวลาต้องในห้องมือเวลาบ่เก่ง เคยถือมันนั่นน่ะขีบมัน อืมนั่นน่ะ อืม ขึ้นแล้ว โอ้ยเสียดายดอกตื่นเต้นเจ้าของก็มันมาหันเก่ง เป็นของมันเนาะ
อืม เห็นบ่
เอ้าหลุดพอดีไปพี่น้องขยับจ้า อีหลาก็สิบ่มีเสียงดนตรีประกอบปานใดเด้อจ้าเพราะว่าอีหลาเฮ็ดบ่เป็น มันนั่น สิโหลดมันก็เฮ็ดบ่เป็น เอาเสียงธรรมชาตินี่ล่ะถ้าเงียบก็เงียบกริบ
เนี่ย เอาเบ็ดตกขอ โอ้ย ว่าสิเฝ้าลงมันเหลือตีเบ็ดอยู่
<laughs>
อืม ได้เหี่ยเบิดซ้ำ
เอานกอันนี้ก็ได้
เอาเสีย
ไป บ่แม่นลูกเพิ่นหั่งมื้อเช้านี่บ่ อุ๊ยพี่น้องเอ้ยว้าย
บูทำ
หลุดซ้ำ
ติดตะกี้ย้ายภาคไป จาก
จ้ะ บ่เห็นโตชัดเนาะ ว่าไอ้หลาน ตรงมือจับหลานยังบ่ทันเก่ง บ่ฮู้จังหวะมัน ถ้าได้ปลานี่ตื่นเต้นมือสั่นมาได้พี่น้อง ก็ผิดก็ถูกจ้ะ กินก่อน นั่น ก่อนพี่น้องไปอีกแล้ว สำนี่ก็ตื่นเต้นดีล่ะ ตอนนี้ก็บ่ายสามห้านาทีพี่น้อง พระเจ้าก็เริ่มลงมาใส่หม้อกันแล้วจ้ะหลายละ นั่นโอ้ตัวนี้ ตัวนี้
เดี๋ยวก่อนไปข้าวลุง ไปไม่เข้า
ก็อยากดึงแล้วไปไปตัวนึง เอาผมไปกินตัวนึงข้าวจะซองไปดูข้าวจะเอาจะเอายังสร้างไม่จิ้มมือจากกันนี่มา พี่น้องยังสิมากัน มาอยากให้กินเทนะกินไปแต่ว่าเป็นนี่เป็นห้อยมันโป่งกันโอ้เป็นไม่ใช่ อย่างที่เป็นแบบผมตรงๆมาเลย มาเปรียวพันมา หลุดบ่ เจ้าใส่มองพี่น้องข้างหลังอีหลายเนาะเห็นเนาะตรงนิ้วมือแหละ เพราะว่า แอบตัดต่ออีหลาเอ้าขึ้นแล้วย่าขึ้นแล้ว แอบตัดต่ออีหลามันบ่มีอัน พวกสติกเกอร์นะให้สีตึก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 ให้เลี้ยวเห็นนะอีหลาต้องใส่มือ ละข้างหลังอีหลาละนั่นเป็นละ อารมณ์ดีเด้อพี่น้อง มีความสุขกับการหากินมึงรัดเพิ่น <laughs> อยากให้เจอใส่ไปนะจ้ะ ตามภาษาชาวบ้านหาอยากหากินจ้ะ ในอ่างน้ำนี่ล่ะ กับบ่ห่างว่ามีเนาะจ้ะเนาะหาไปกินไปคือว่าล่ะ ถ้ามือหมานก็ได้ขายพอได้เงินใส่พี่น้องเอ้ย พอดำรงชีวิตไปมือๆนะจ้ะ นี่หลาได้แล้วพี่น้อง มาสูตร
ตัวน้อยๆเกียบลง
ได้แล้วพี่น้อง
ปลาตอย
อืม
โอ้มองนี่ปลาตัวใหญ่
โอ้ โอ้
ปลาตัวใหญ่มองนี่
ได้แล้ว ดีดหน้าพอตาพร้อม
อืม บุ้มนี่ปลาตัวใหญ่
มึงมีปลาตัวใหญ่
ได้ปลาที่ได้
นั่นอันนี้ อันนี้ตัวน้อยเอาคือเก่า คนอิ่มมันได้ใส่มะเขือได้หลาย <laughs> บัดนี้ลูกบัดนี้
อืม
นี่ อืม
มันขึ้นมา มันหลายตัวก็ว่าบ่ได้
อวด พี่น้อง
มันมันตัวเดียว
ได้แล้ว ยายเติบจ้า <laughs> เอา ซ้ำนี่ก็ได้ สุดน้อย ซ้ำนี่ก็เอาพี่น้องว่าจะได้อยากได้กิน พี่น้องที่นี้ลาขึ้นมาแล้วจ้ะถึงฟังแล้ว ค่ำแล้วจ้ะเป่าเมื่อหาหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำก่อน จากผลงานนี่ล่ะ <laughs> ทั้งเบิดอุ้ยนายเฮีย ผลงานนี่ลาล่ะ แบดนี่ลาก็สิเบิดเนาะขันนี่ลาขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะกลับบ้านก่อนสวัสดีค่ะ ของแม่ว่าท่านได้เบิงอยู่